ตัวชี้วัดภพชาติ ใช่จิตความคิดสุดท้ายไหมครับ ก็ใช่นะครับ ใช่นะ ที่จริงมันเป็นเรื่องของกรรมนะครับ เราสร้างกรรมมายาวนานแล้วอย่างเงี้ยนะ ตั้งแต่อายุ7ขวบขึ้นมานับหมดนะ ตั้งแต่อายุ7ขวบขึ้นมาเนี่ยนับหมดนะ เราสร้างกรรมอะไรอะไรไว้เนี่ย แต่ตอนสุดท้ายเนี่ยมันก็จะไปชั่งน้ำหนักไง ตอนที่เราจะตุยเนี่ยมันจะชั่งน้ำหนักเลยว่าเราบวกหรือลบมากกว่ากันนะถ้าเราลบมากกว่าเนี่ย ต่อให้เราเปิดเพลงแดนซ์เปิดเพลงมันๆหรือว่ามี คนมาบริการสวยๆมาบริการหล่อๆมาบริการอย่างดีเนี่ย มันก็ทุกข์อยู่ดีครับ ท่านจะไม่เอาอะไรเลยนะมันก็จะทุกข์แล้วก็ดิ่งไปตามกรรมนะ อะไรก็ช่วยไม่ได้นะครับ ต่อให้ไปนอนป่วยในทุ่งดอกไม้แสนสวย ท่านก็ไม่มีทางหลบเลี่ยงกรรมไปได้นะ ท่านก็จะลงข้างล่างอย่างเดียวนะ ก็ตัวชี้วัดเป็นเรื่องของกรรมนะ แค่ความคิดสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการเห็น <laughs> จิตสุดท้ายไปไหนก็ไปที่นั่นมันก็ถูกไง แต่เราต้องมาดูโดยรวมว่าเอ้ยทำกรรมอะไรมาถึงจะต้องไป ความคิดครั้งสุดท้ายถึงจะต้องไปลงตรงนั้นอย่างเงี้ยนะ ต้องแยกกันนะครับ โอเคเนาะ ภพนรกเมื่อหมดอายุขัยสามารถไปเกิดเป็นพรหมได้ไหมครับ ไม่ได้นะไม่ได้นะครับ ถ้าขึ้นจากนรกนะพ้นจากนรกขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะ ออกมาตามบ่อน้ำนะหรือตาน้ำหรือ อะไรต่างๆนี่แหละนะที่อยู่ในป่าหรือว่าอยู่แถวในบ้านเราเนี่ยแหละ ก็คือบ่อน้ำไปถมไม่ได้นะถมแล้วมีเรื่องนะ <laughs> เขาก็จะออกมาจากพวกนี้แหละออกมาจากใต้ดินนะ ก็ขึ้นมา พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะเป็นอสุรกายนะครับ ยังไม่มีรูปร่างนะจะเป็นภพอสุรกายอยู่ ไม่มีรูปร่างไม่มีอะไรสักอย่างนะยังไม่ได้สิงสถิตกับที่ไหน แล้วก็จะไปเกิดตามวาระนะไปเกิดตามวาระว่าจะไปที่ไหนอย่างเงี้ยนะ ก็ <coughs> ต้องเป็นอะไรนะ <laughs> อสุรกายก่อนนะแล้วมาเกิดเป็นสัตว์นะครับ อาจจะไปเกิดเป็นแมลงก่อนแล้วไล่ขึ้นไปเป็นสัตว์เนี่ยพอเป็นสัตว์เป็นสัตว์ใหญ่เป็นสัตว์ใน12ราศีแล้วเนี่ยก็จะมาเกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นเทพเลยก็ได้ครับรับได้นะ แต่เป็นพรหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> ก็น่าจะได้อยู่มั้งใช้กรรมหมดแล้วอย่างเงี้ยนะ ก็จากสัตว์ขึ้นไปเกิดเป็นเทพเป็นพรหมได้นะครับ แต่ถ้าพ้นจากนรกมาใหม่ๆทำไม่ได้นะครับ ต้องผ่านภพภูมิของ อสุรกายก่อนนะ รอ <laughs> ตามขั้นนะ ไม่ใช่ว่าขึ้นแล้วจะขึ้นนะได้เลยอย่างเงี้ยนะมีเลเวลครับต้องไต่ลำดับขั้นนะ อาจารย์ครับอสุรกายหน้าตาเป็นยังไงครับ และทำไมถึงเกิดเป็นอสุรกายได้ หรือพวกอมนุษย์ครับ ก็หลายอย่างนะครับ หลายอย่างนะถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยแล้วตุยไปเป็นอสุรกายเนี่ย เป็นพวกทำของนะส่วนมากนะทำของเนี่ย พวกปอบพวกกระสือพวก อะไรพวกนี้มันก็เป็นอสุรกายนะเป็นอสุรกายอะไรเป็นเหมือนแบบ อะไรที่แบบ <laughs> ไม่ค่อยมีตัวตนหรือว่าอะไรเงี้ยอธิบายไม่ถูกเหมือนกันเด้อ <laughs> ก็ใช้กรรมนั่นแหละนะเป็นพวกที่ต้องใช้กรรมนะ ก็ถ้าเกิดมาก็ต้องเป็นอย่างนั้นนั่นแหละถ้าเป็นอสุรกายนะ คนไม่ปฏิบัติธรรมเกิดชาติหน้าจะเจอกับอะไรบ้างครับเขาจะมีโอกาสได้ปฏิบัติตอนไหน ก็ไม่ได้ปฏิบัตินะถ้ายังไม่ได้ปฏิบัติก็ยังไม่ได้ปฏิบัติต่อไป <laughs> จนกว่าเขาจะมีกำลังสมาธิถึงนะมีกำลังสติถึงในระดับหนึ่งนะ ก็อย่างที่ครูบาอาจารย์บอกเนี่ยมาฟังธรรมกันเนี่ยสตาร์ทที่ 100,000 กัปนะ 100,000 กัปนะครับที่มาฟังธรรมกันอยู่บำเพ็ญเพียรมาแล้ว 100,000 กัปนะ ถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยฟังธรรมไม่รู้เรื่องนะก็แบบมีสติบ้างไม่มีสติบ้างมันต้องสะสมไง พอสะสมแล้วได้มาฟังธรรมแล้วอ๋อ มันเข้าใจแล้วว่าต้องปฏิบัตินี่นาอย่างเงี้ยนะก็จะเร่งให้เร็วขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ แต่ถ้าเราไปกินเหล้าไปเมายาไปอะไรมันก็จะลดลงนะไอ้ที่สะสมนะ <laughs> มันก็จะลดลงนั่นแหละนะ